THE 66 COTTAGE ร้านกาแฟของคนรักธรรมชาติ เราชอบสีเขียวของใบไม้ คงคล้ายกับใครหลาย ๆ คนที่ชีวิตผูกพันกับธรรมชาติ ก่อนที่จะโยกย้ายเข้ามาใช้ชีวิตในสังคมเมือง กิจวัตรประจำวันในเมืองหลวง ที่ต้องเร่งรีบแทบทุกวัน ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น บางครั้งก็ทำให้คิดถึงธรรมชาติขึ้นมา จนเกิดคำถามในใจที่ว่า จะมีพื้นที่เล็ก ๆ ในกรุงเทพที่ใดบ้าง ที่อนุญาตให้พักผ่อนเอนกาย ใช้ชีวิตช้าๆ สบายๆ เติมเต็มความขาดธรรมชาติที่ทุกคนโหยหา หลังจากโดยสารรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีอุดมสุขทางออกที่ 2 แล้วเดินต่อไปอีกหน่อย ภายในซอยสุขุมวิท 66 จะพบพื้นที่สีเขียวซุกซ่อนอยู่ THE 66 COTTAGE คือร้านกาแฟหน้าตาน่ารักที่เมื่อก้าวเท้าเข้าไป ก็สัมผัสได้กับบรรยากาศอันร่มรื่นและอบอุ่น ด้านหน้าทางเข้า พบกับอาคารแบบโมเดิร์น กระจกรอบด้าน ซึ่งเป็นที่ตั้งของส่วนที่เป็นร้านกาแฟ เมื่อเปิดประตูเข้าไป จะพบกับตู้กระจกที่เต็มไปด้วยเค้กหน้าตาน่ารับประทาน ที่เราแอบรู้มาว่าเป็นเค้กโฮมเมดของทางร้านเอง รวมไปถึงเมนูเครื่องดื่มภายในที่น่าสนใจ ซึ่งเมื่อสั่งแล้ว พนักงานจะนำไปบริการให้กับคุณ ในพื้นที่ที่คุณเลือกสรรได้เอง ไม่ว่าจะเลือกทำงานในร้านที่สามารถมองออกไปเห็นพื้นที่สวนสวยภายนอกได้ หรือเลือกที่จะจิบเครื่องดื่ม ภายในสวนที่มีการตกแต่งสไตล์อังกฤษ รวมไปถึงบริเวณสนามหญ้า ที่อยู่ลึกเข้าไปจากตัวร้าน เสียงเพลงสากลบรรเลงขับกล่อม ผนวกกับเสียงน้ำไหลทำให้เราผ่อนคลายได้ดีจริงๆ
ชื่ออัชรพันธ์นาคลักษณ์นะคะ เป็นเจ้าของร้าน THE 66 COTTAGE ค่ะ ร้าน 66 เนี่ยเดิมเป็นพื้นที่โล่งๆ พื้นที่ว่าง แล้วทีนี้เราอยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ให้มันมีประโยชน์มากขึ้น เราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราทำสิ่งที่แม่ฝัน สิ่งที่แม่ชอบ นั่นคือทำร้านกาแฟเล็กๆ ร้านหนึ่งเพื่อที่ว่าพี่น้องจะได้มาช่วยกันดูแลเป็นกิจการของครอบครัว ฉะนั้นเราก็เลยทำร้านกาแฟขึ้นมา แต่ด้วยพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ของที่เนี่ยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำเป็นพื้นที่สีเขียว เพื่อที่จะได้ 1 การลงทุนเนี่ยค่อนข้างน้อย แล้วก็ 2 คือพื้นที่สีเขียวเป็นใครที่ไหนก็ชอบ แล้วมันสร้างจุดเด่นให้กับพื้นที่ตรงนี้ด้วย เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังไม่ค่อยมีร้านกาแฟที่เป็นสวนค่ะ เราก็เลยคิดทำตรงนี้ขึ้นมา คำว่า 66 Cottage เนี่ยมันเริ่มจาก 1 เราอยากให้เป็นที่จดจำของลูกค้า เนื่องจากว่าในซอยนี้สุขุมวิท 66 เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้มีรถสัญจรคำว่า 66 ก็คือมาจากชื่อซอยคำว่า Cottage ก็คือมาจากความสบายเรียบง่ายของการตกแต่งบรรยากาศของร้าน เราไม่ได้ต้องการให้มันมีความหวือหวามาก คือเป็นกระท่อมหลังน้อย ซึ่งคำว่า Cottage เหมาะกับเอกลักษณ์ของร้านนี้แล้วค่ะ ก็เลยขึ้นเป็นที่มาของชื่อ 66 Cottage สำหรับโซนของที่นี่ค่ะจะมีทั้งหมดเนี่ยจะเรียกว่าเป็น 2 โซนใหญ่ๆดีกว่า โซนที่ 1 ก็คือจะเป็นในส่วนของร้านค้า หลักๆก็คือจะเป็นโซนของคาเฟ่เป็นร้านคาเฟ่ซึ่งมีเบเกอรี่มีเครื่องดื่มขาย ส่วนอาหารเนี่ยเราก็จะมีวันละ 1 เมนู ซึ่งโทรมาสอบถามได้ แล้วก็จะมีร้านค้าเล็กๆ กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่นี้อยู่ 3 ร้าน ก็คือร้านหนึ่งก็จะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เป็นน้ำผักผลไม้คั้นสด ร้านที่ 2 ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสอง ซึ่งตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ที่ยังอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรในภายหน้าค่ะ แล้วก็อันที่ 3 ก็คือจะเป็นร้านเครื่องสำอาง เป็นสกินแคร์ยี่ห้อ Tros ซึ่งเป็นของคนไทย แล้วก็เป็นปลอดสารเคมี แล้วก็ส่วนหนึ่งพื้นที่ใหญ่ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสนามหญ้า เป็นพื้นที่ที่เราให้เช่าสำหรับจัดงานอีเวนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือเปิดตัวสินค้าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะเน้นเป็นพื้นที่ outdoor สำหรับการจัดงาน คิดว่าพื้นที่ตรงนี้มันน่าจะตอบโจทย์กับคนในละแวกนี้ เนื่องจากว่าถ้าเกิดออกไปด้านนอกเนี่ยความวุ่นวายบนถนนสุขุมวิทเนี่ยนอนมันวุ่นวายมันเยอะมาก แล้วก็ด้วยความที่ในละแวกนี้พื้นที่ที่เป็นคอนโดค่อนข้างเยอะ คนที่อยู่คอนโดหรือว่าไปอยู่ตึกแถวอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะมีพื้นที่ที่ไว้พักผ่อนนั่งชิลๆได้ คิดว่าตรงนี้น่าจะตอบโจทย์คนได้ค่อนข้างดี ก็สำหรับเมนูเด่นๆหลักๆของทางร้านเนี่ยจะเป็นเบเกอรี่อยู่แล้ว ซึ่งจะแยกเป็น 2 อย่างคือเมนูที่ทำร้อนเสิร์ฟร้อน ก็จะเป็น Honey Toast ซึ่งเราจะใช้ขนมปังอย่างดี แล้วก็วัตถุดิบที่เสิร์ฟให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นคุณภาพที่ดี เช่นอย่างว่าเราอยากกินแบบคุณภาพดีแค่ไหน เราก็จะให้ลูกค้าเช่นนั้น อันที่ 2 คือจะเป็นเค้กที่อยู่ในตู้จะเป็น เค้กมะพร้าวอ่อน ซึ่งที่นี่จะค่อนข้างขึ้นชื่อ ส่วนเครื่องดื่มก็จะเป็นกาแฟ ตัวกาแฟจะเป็น Rocky Road หรือจะเป็น Cottage Ice Coffee สำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานค่ะ ตัวนี้ก็ดี แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องดื่มสำหรับคนไม่ทานกาแฟก็จะมีเป็นชา ตัวนี้จะเรียกว่า Fruity Paradise ซึ่งจะเป็นชาหอมๆ เปรี้ยวอมหวานกลิ่นสตรอเบอรี่มะม่วงพีชเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวน้ำแข็งจะทำจาก มีผลไม้สดอยู่ด้านใน ส่วนเมนูของคาวเนี่ยจะเป็นเมนูที่คุณแม่เป็นคนคิดขึ้นมาทุกวัน หลักๆ คือจะต้องเสิร์ฟพร้อมกับข้าวกล้อง ซึ่งเป็นข้าวกล้องปลอดสาร ซึ่งนาของพี่สาวเป็นคนปลูกเอง เมนูเด่นของคุณแม่จะเป็นแกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ แกงเขียวหวานหมู แล้วก็มีสปาเกตตี้ค่ะสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศ ตัวนี้ก็จะขายดี
พูดคุยไปสักพักจนถึงยามเย็น ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ช่วงเวลาเย็นๆ จะมีกิจกรรมโยคะ จัดขึ้นบริเวณสนามหญ้าในตัวร้าน เมื่อเราไปสังเกตการทำกิจกรรมโยคะ เสียงของครูฝึกโยคะ ที่พูดถึงการพยายามเข้าใจธรรมชาติของร่างกายดังขึ้น ถ้าได้ใช้เวลาไปกับการเข้าใจธรรมชาติของร่างกาย ผ่อนคลายอารมณ์ บนพื้นที่สีเขียวอันสงบร่มรื่นใจกลางเมืองแห่งนี้ THE 66 COTTAGE เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันพฤหัสบดี ในช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา และเปิดบริการตั้งแต่ 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งทางร้านจะปิดบริการในวันจันทร์ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0868950202 หรือ facebook.com/the66cottage